ที่อยู่ข้างหลังผมนี้คือสมาร์ทโฟนของ Samsung ที่บางที่สุดเท่าที่ Samsung เคยทำมา Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Edge นะครับ บางเพียงแค่ ห้าจุดแปดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น ถ้าเราเอาสมาร์ทโฟนปกติไปวางเนี่ยนะครับเอ่อ เอส ยี่สิบห้า โดยปกตินะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด มิลกว่าๆ ถ้าเป็นรุ่น Ultra ก็ประมาณ แปด มิล เก้า มิลคุณดูครับ บางมาก สเปคเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะ Snapdragon แปด Elite RAM สิบสอง Storage น่าจะมีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก จนถึง ห้าร้อยสิบสอง เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ให้กล้องมาค่อนข้างดีนะครับ กล้องหน้า สิบสอง ล้านนะครับ กล้องหลัก สองร้อย ล้าน เอช พี ไนน์ แบบเดียวกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่ผมใช้ถ่ายอยู่นี้นะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านนะครับ คือกล้องเนี่ยถือว่าจัดเต็มมาก หน้าจอนะครับ หกจุดสอง นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ panel เป็น AMOLED สว่างสูงสุดเท่ากันเลยกับพวกแก๊งเรือธงครับ สองพันหกร้อย nit รองรับ Wi-Fi เจ็ด รองรับ Bluetooth ห้าจุดสี่ รองรับ Fast Charge ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ราคาคาดการณ์กันไว้ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าขายจริงราคาจะอยู่เท่าไหร่ และมีสีไหนให้เลือกบ้าง แต่นี่คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Edge เรือธงของ Samsung ที่บางและเบาที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ